ลูกนี้ก็มัน ลูกนั้นก็หวาน ท้องแก่แต่ไม่อยากให้สุขภาพเสียก่อนคลอด แม่ๆห้ามกินผลไม้ต่อไปนี้ มาดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ ท้องโตโตใกล้กำหนดคลอดแล้วนะคะคุณแม่ ช่วงนี้ยิ่งต้องระวังการกินเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะอาหารอย่างผลไม้ที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี แต่ไม่ได้ดีกับคนท้องทุกชนิดนะคะ เพราะร่างกายคนท้องภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนปกติ ดังนั้นผลไม้ที่แม่ๆต้องระวัง มาดูกันค่ะ ผลไม้ที่หนึ่ง ห้ามกินทุเรียน อุ๊ย ของโปรดใครบ้างคะ จริงๆแล้วทุเรียนไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับคนท้องเลยค่ะ เพียงแต่ทุเรียนมีปริมาณน้ำตาลสูงมาก ยิ่งแม่ทานมากเท่าไหร่ ยิ่งเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานตอนท้องมากเท่านั้น เป็นแล้วอันตรายไปถึงลูกในท้องด้วยนะคะ ผลไม้ที่สอง ห้ามกินเงาะ อากาศร้อนๆแบบนี้ เงาะแช่เย็น หวาน ต้องห้ามพลาดเลยสิคะ คุณแม่คะ เงาะนี่แหละ อีกหนึ่งปัญหา เสี่ยงเบาหวานความดันสูงเลย เพราะมีน้ำตาลสูงมาก ทานบ่อยๆ กินมากๆ ก็เตรียมตัวหาคุณหมอได้เลยค่ะ ผลไม้ที่สาม ห้ามกินมะม่วงดิบ อ้าว หน้าร้อนนี้มะม่วงกำลังขึ้นเลย แต่คนท้องเบรกไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะมะม่วงดิบมีแป้งอยู่สูงมาก ทำให้ระบบการย่อยทำงานได้ช้าลง แม่ๆเสี่ยงท้องแข็งได้บ่อยขึ้น ซึ่งช่วงที่ท้องแก่ท้องโต อาการท้องแข็งจะยิ่งปวดทรมานมากขึ้นด้วยค่ะ แนะนำทานมะม่วงสุกแทนในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ผลไม้ที่สี่ ห้ามกินลำไย ลำไยเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงมากเลยค่ะ ทานแล้วระบบการสร้างอินซูลินในร่างกายมีปัญหาได้อีกด้วย แม้เสี่ยงเป็นร้อนใน และที่สำคัญเบาหวานความดันสูงตามมาเช่นกันค่ะ ผลไม้ที่ห้า ห้ามกินฝรั่งดิบ แม่รู้ไหมคะ ฝรั่งดิบนอกจากวิตามินซีสูงแล้ว แต่ดันมีแป้งที่ปริมาณสูงด้วย การกินแป้งช่วงที่ท้องแก่ขยายใหญ่จนอึดอัด ยิ่งทำให้ท้องอืดง่าย และย่อยยากกว่าเดิมค่ะ แม่ๆเสี่ยงท้องแข็งปวดทรมาน ไม่แนะนำกินฝรั่งในช่วงนี้เลยนะคะ ผลไม้ที่หก ห้ามกินแห้วและมันแก้ว แห้วและมันแก้วเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่มีแป้งสูงมากค่ะ และแน่นอนว่าทานไปทำให้คุณแม่ย่อยได้ยากขึ้นด้วย ท้องแก่แบบนี้รีบหนีผลไม้แป้งจัดๆเลย ถ้าไม่อยากให้ท้องแข็งอยู่บ่อยๆนะคะ ท้องแก่แบบนี้ผลไม้ที่ต้องระวังคือกลุ่มที่มีน้ำตาลและแป้งอยู่สูงนะคะ แค่ลดการทานผลไม้ตามในคลิปนี้ แม่ก็มีโอกาสที่สุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ แม่ต้องดูแลสุขภาพเพื่อลูกตัวน้อยๆในท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย